ก็มีศิลปินค่ะที่จะมาร้องเพลงก่อนให้บรรเทาเบาบางบรรยากาศของการประมูลเมื่อกี้คึกคักมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ก็ขอเชิญคุณณัฐ ศักดาทรค่ะ
เชิญครับ ฮัลโหลฮัลโหลขอเสียงกรี๊ดประหนึ่งไม่รู้ว่าผมมานานแล้วได้ไหมครับ น่ารักมากครับ ใครร้องเพลงนี้ได้ช่วยกันร้องนะครับรักเธอคนเดียวครับ สวัสดีข้างบนด้วยนะจ๊ะสวัสดีครับสวัสดีครับ
ถ้าฉันนี่เป็นคนธรรมดาทั่วไปไม่ใช่ภาพสวยงามอย่างที่เธอวาดไว้ขอถามสักคำหนึ่งจะมีสิทธิ์ไหมจะบอกคำนี้ไปกับเธอ เพราะฉันไม่ใช่คนมีเวทมนต์วิเศษเนรมิตดวงดาวให้เธอก็คงไม่ไหวที่ฉันพอทำได้คือเอ่ยคำนี้ที่เก็บไว้ข้างใน นี่คือสัญญาที่มาจากหัวใจ ก็ไม่รู้จะเอ่ยคำไหนได้ดีกว่า น่ารักมาก ที่ฉันจะขอพูดไปว่าไงครับรักเธอคนเดียวแค่เท่านี้ที่ใจของฉันมีคือรักใจเธอทุกนาทีให้เธอช่วยรักมันไปได้ไหมอย่าหลบหน้าพี่ฮะ รักเธอคนเดียวแม้จะดูเป็นคำสั้นๆคำหนึ่งเท่านั้นแต่ว่ามันจะยาวนานแสนนานตราบที่มีลมหายใจ ขอให้เชื่อใจฉัน
สวัสดีด้านนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็รู้ว่าเท่าที่มีไม่ได้มีเหมือนใครรู้ว่าเท่าที่เป็นไม่ได้เป็นเหมือนใครที่ฉันพอทำได้คือเอ่ยคำนี้ที่เก็บไว้ข้างใน นี่คือสัญญาที่มาจากหัวใจ ก็ไม่รู้จะเอ่ยคำไหน ได้ดีกว่าสี่พยางค์ ที่ฉันจะขอพูดไปพร้อมกัน แค่เท่านี้ที่ใจของฉันมีคือรักใจเธอทุกนาทีให้เธอช่วยรักมันไปได้ไหม รักเธอคนเดียวแม้จะดูเป็นคำสั้นๆคำหนึ่งเท่านั้นแต่ว่ามันจะยาวนานแสนนานตราบที่มีลมหายใจ ขอให้เชื่อใจฉัน นี่คือสัญญาที่มาจากหัวใจ ก็ไม่รู้จะเอ่ย คำไหน
สุดยอดมาก
ที่ฉันจะขอพูดไปดังๆรักเธอคนเดียวแค่เท่านี้ที่ใจของฉันมีคือรักใจเธอทุกนาทีเธอช่วยรักมันไปได้ไหม รักเธอคนเดียวแม้จะดูเป็นคำสั้นๆคำหนึ่งเท่านั้นแต่ว่ามันจะยาวนานแสนนานรักที่มีลมหายใจ ขอให้เชื่อใจฉัน รักเธอคนเดียวแม้จะดูเป็นคำสั้นๆคำหนึ่งเท่านั้นแต่ว่ามันจะยาวนานแสนนานรักที่มีลมหายใจ ขอให้เชื่อใจ ฉัน
ขอบคุณครับสวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับ สวัสดีคนรักพี่ปอทุกคนที่มารวมตัวกันตรงนี้นะครับ นี่ก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในงานวันนี้นะฮะขอเสียงคนรักพี่ปอสักทีนึงได้ไหมฮะให้ชื่นใจ โอ้โห เยี่ยมมากเยี่ยมมากนะครับอ่ะวันนี้นะครับตอนแรกมีหลายคนถามว่าจะร้องซิงเกิลใหม่ไหมนะครับจริงๆซิงเกิลใหม่ผมมีแล้วชื่อเพลงความหมายที่หายไปนะครับแต่ว่ามันอาจจะเศร้าไปนิดนะฮะก็เลยขอเอาเพลงที่ใหม่น้อยกว่านั้นนิดนึงนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่า บางคนเนี่ยแค่เข้ามาในชีวิตเราครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับมันก็ทำให้ชีวิตเราน่าจดจำและมีความหมายอย่างเช่นพี่ปอตรงนี้นะครับฝากไว้ด้วยกับเพลงนี้ครั้งหนึ่งในชีวิตครับใครร้องได้ช่วยผมร้องดังๆนะฮะ ด้านนี้ถ่ายรูปถนัดไหมฮะเข้าไปใกล้ๆไหมครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ขอเสียงไมค์ดังขึ้นนิดนึงนะฮะข้างหลังนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับไหนแฟนคลับแต้วนี่แฟนคลับแต้วใช่ไหมฮะขออนุญาตขโมยแฟนคลับแป๊บนึงฮะ
แม้ว่าบทสุดท้ายคือความผิดหวัง แต่ฉันก็ภูมิใจ ที่เคยได้ทุ่มเท ได้ทำเพื่อเธอหมดหัวใจ จะมีกี่เหตุผลให้เราห่างกัน แต่ฉันไม่อยากจำสิ่งเดียวที่สำคัญคือการที่เราได้พบกัน หากความรักเป็นหนังสือ เธอก็คือเรื่องราวตอนที่ซึ้งใจ แม้จะต้องจบไป นานๆเท่าไรยังสำคัญ แค่ครั้งหนึ่งในชีวิตก็โชคดีแค่ไหน ที่ได้เคียงข้างเธอ ครั้งหนึ่งในหัวใจ ฉันจะจำไว้ ว่าเราเคยรักมากเท่าไร อาจจะยังคิดถึงจนเพลอเสียใจ แต่ไม่เคยเสียดายสักวินาที ชีวิตได้มีวันที่ดีมีครั้งหนึ่งที่สวยงาม ก็เพราะฉันได้รักเธอ ขออย่างเดียวได้ไหมครับมองไปทางไหนส่งยิ้มกลับมาได้ไหมจ๊ะ จะมีกี่เหตุผลให้เราห่างกัน แต่ฉันไม่อยากจำสิ่งเดียวที่สำคัญคือการที่เราได้พบกัน หากความรัก เป็นหนังสือ เธอก็คือเรื่องราวตอนที่ซึ้งใจ แม้จะต้องจบไป นานเท่าไรยังสำคัญพร้อมกันครับ แค่ครั้งหนึ่งในชีวิตก็โชคดีแค่ไหน ที่ได้เคียงข้างเธอครั้งหนึ่งในหัวใจ ฉันจะจำไว้ ว่าเราเคยรักมากเท่าไร อาจจะยังคิดถึงจนเพลอเสียใจ แต่ไม่เคยเสียดายสักวินาที ชีวิตได้มีวันที่ดี มีครั้งหนึ่งที่สวยงาม ก็เพราะฉันได้รักเธอ
เดี๋ยวใครร้องได้นะครับฮุกนี้ขอฟังดังๆได้ไหมครับ พร้อมกันนะจ๊ะ
ครั้งหนึ่งใน ก็โชคดี ที่ได้ ครั้งหนึ่งในหัวใจ ฉันจะจำไว้ ว่าเราเคยรักมาเท่าไร อาจจะยังคิดถึงจนเพลอเสียใจ แต่ไม่เคยเสียดายสักวินาที ชีวิตได้มีวันที่ดี มีครั้งหนึ่งที่สวยงาม ก็เพราะฉันได้รักเธอ Oh, oh, oh. เพราะฉันได้รักเธอ
ขอบคุณมากครับ
สุดยอดค่ะคุณณัฐ ศักดาธรสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
ผมบอกเลยนะครับว่าการประมูลวันนี้
ขอบคุณเสียงหน้าม้าจากประเทศจีนแถวนู้นด้วยนะฮะขอบคุณมากฮะ
<laughs> ผมบอกเลยครับว่าการประมูลต่อไปนี้ของน้องนัทเนี่ยสะใจแน่นอน
ครับ
ผมสืบทราบมา
<laughs> พี่ พี่อย่าเพิ่งคิดไปไกล เขาประมูลกันมา8
ว่า
ปีแล้วเงินเขาก็ต้องลดน้อยกันไปนะ
อ๋อเหรอของไปทำงาน9 ปี 9 ปีแล้ว
เอา 9 ปีแล้วโอเคครับ9 ปีแล้วฮะ
เพราะผมไปเช็คมานะครับท่านผู้มีเกียรติท่านนะครับว่าแฟนคลับของคุณนัทเนี่ยนะครับหนักทุกคน มือหนักเป๋าหนักและตัวหนักด้วย
น้ำหนักเหรอ
นะฮะ
วันนี้คุณนัทเอาอะไรมาประมูลคะ
รับรองว่า
วันนี้เอาเสื้อสเวตเตอร์ครับเป็นตัวที่ตัวนี้น่าจะใส่ตั้งแต่สมัยเรียนที่ฮาร์วาร์ดเลยครับแบบ10
นี่ครับ
ปีแล้วนะฮะ
อันนี้มีกลิ่น
ยังใส่ได้อยู่นะครับเพราะว่าผมไม่เจริญเติบโตเลยจากวันนั้นนะฮะ
นะครับผม อันนี้มีกลิ่นของคุณมาร์คซักเคอร์เบิร์กติดตัวด้วยไหมครับ
ไม่มี
ไม่มี
ผมไม่ได้เป็นเพื่อนมาครับเป็นเพื่อนกับพี่สาวเขา
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อเป็นเพื่อนพี่สาวเขา
ร้องเพลงด้วยกันร้องเพลงด้วย
นี่
นี
กัน่
มี2ตัวใช่ไหมคะ
มีตัวนี้ด้วยครับอันนี้เป็นตัวแถมครับเป็นเสื้อกล้ามเพราะว่าเห็นว่าประเทศไทยมันร้อนเดี๋ยวได้ตัวนี้ไปไม่รู้จะใส่ตอนไหน
ครับผม
เราก็เลยมีตัวนี้มาให้ได้อยู่ได้ทุกสภาพอากาศนะฮะโอเค
แค่บอกว่าเสื้อกล้ามของคุณนัทแฟนคลับเขาก็กรี๊ดแล้วค่ะพี่ทีน
เห็นไหมล่ะครับบอกแล้ว
ตัวนี้นี่ใส่ถ่าย MV ด้วยนะครับ MV เพลงดับไฟด้วยน้ำมันนะฮะ
เหรอครับ ดับไฟด้วยน้ำมันแล้วไฟมันจะดับได้ไงอะฮะ อ๋อเพลงชื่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 อเพลงเพลงโอเคโอเค
มัน เป็นเพลงเป็นเพลง
บอกเลยว่าความสงสารมันเหมือนน้ำมัน
ใครร้องได้นี่ตามมาเกินกว่า5 ปีแน่นอน ครับผม
เอาละ ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับผมครับเปิดที่เท่าไหร่เปิด
ค่ะ
เปิดที่
ตัวเลขหนักๆไปเลย
อุ้ย
เอาหนักๆอย่ากลัวลูกอย่ากลัว
พี่เหรอ มาเปิดที่
อย่ากลัวอย่ากลัวเปิดไปอย่ากลัว
ไม่ผมเอาเลขสวยได้ไหม
เอาครับเลขสวยครับ
คือผมผูกพันกับเลขหนึ่ง
ครับผม
1,111 บาทครับผม
1,111 บาทราคาเริ่มต้นค่ะเสื้อของมาแล้ว
มีครับ
เดี๋ยวก่อนผมขอให้ก่อนพี่
3,000
ฮะ
2,000 ให้ก่อนเลยก่อนที่เราจะให้คนอื่นมาเห็นคุณค่าในของของเราต้องเห็นคุณค่าในของของตัวเองก่อนครับ
โอ้โห หล่อมาก
2,000 นะ 2,000
หล่อมาก
3,000 มาแล้ว
3,000 คุณสู้เขาไหม
4,000 นะ
ครับผม
นี่เป็นการเตรียมกันมาก่อน
5,000
อุตสาหกรรมในครอบครัวนะครับเล่นกันเอง
เขาบอกว่า 5,000 ค่ะ
ฮะ
มาแล้ว 5,000
5,000 เหรอ โอเคมันหมดคุณค่าแค่นี้แหละ
5,000 5,000 บาทคุณอะไรเอ่ยคุณอะไรครับ ฮะ ทีวีกีวีคุณกีวีให้
กีวี
5,000 ครับมีใครให้มากกว่า
6,000 ค่ะ
6,000 คุณอะไรครับคุณอะไร
6,000
6,000 ค่ะ
ครับคุณอะไรครับชื่อคุณผมไม่ต้องรู้
ไม่ ประสงค์ออกนามไม่ประสงค์ออกนาม
เขาจะบอกกีวีให้ 5,000 ส่วนคุณพี่ไม่ต้อง
คุณพี่คนสวยคุณพี่คนสวย 6,000 ต่อไป
6,000 บาทมีใครให้มากกว่ากีวี กีวี 7,000 ครับผม
7,000 ทางนี้
7,000
กีวีให้ 7,000 ครับ
มาแล้ว ทางนี้ต้องเป็น
8,000 บาทครับ
8,000
อันนี้หัวกันหรือเปล่าฮะ เปล่าใช่ไหมครับต่างคนต่างมา
ใช่แล้ว
มีอีกไหมคะมีอีกไหมคะ
โอเค
เอาสินัดคนเดิมเลยคุณพี่คนเดิม
ไหนครับ
คุณนัทบิ้วหน่อยเร็ว
อันนี้เขาออกมาแล้วเขามา 9,000
9,000 บา
9,000 บาท
ท
แต่ สีหน้าแบบ 9,000
เดี๋ยวไปยืมตังค์กันเอง พี่จ๋าผมมีให้ยืม 3,000 นะครับ สามารถบวกไปได้เลย
มีใช่ไหมครับ 9,000 มีนะฮะ
โอเคมีถามว่ามีด้วยมีนะครับ
ผม ไม่ผมไม่มีให้ยืม
เอาเหรอ
10,000มาแล้ว
คุณอะไรครับคุณอะไรครับ
อะไรครับ
คุณเฟิร์น
อะไรนะครับ
คุณเฟิร์นให้ 10,000 บาทครับ
ชี้ไปทางนู้นคืออะไรครับ อ๋อข้างบนเหรอครับ
ของข้าง
ข้าง
ไหน
บนนะครับ
บนฝากมา
ครับคนไหนครับ
คนไหนครับคนไหนครับให้ 10,000 บาท จากด้านบนเปล่าครับวิ่งขึ้นรถเมล์กลับบ้านไปแล้ว
นี่คือ
พี่ก็รับภาระไป
สารจากเบื้องบนนะครับผมครับ
ตอนนี้อยู่ที่ 10,000 บาทมีอีกไหมคะมีอีกไหม
ผมบอกแล้วว่าแฟนคลับของคุณนัทไม่ธรรมดาครับผมนะครับ
มันคือการทำบุญนะครับ
ใช่ครับทำบุญและมันจะไม่จบที่ 10,000 บาทผมเชื่อครับ
ทำบุญไม่มีคำว่ามากไปนะฮะ
นี่
ได้เสื้อ2ตัวแล้วจะได้กอดจากคุณนัทด้วยอ้าว ได้กอดด้วย
ได้หอมแก้มคุณนัทด้วยคุณนัทแถมหอมแก้มกับ
พี่จะเสนออะไรพี่เตรียมกับผมก่อนนิดนึง
กัดหูแถม อ๋อเหรอ
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเท่าไหร่คะ 11,111 บาท
โอ้โห
1111
เลขที่คุณนัทเสนอ
แหม
เลขสวยเมื่อก่อนผม
ไว้
V1 ไงครับตอนประกวด
อ๋
อ๋อ
V1
อเลขนำโชค
11,111 บาท
ได้กอดด้วยนะคะ
ได้กอด
แต่
ได้
ได้หอม
ไม่เป็นไร
หอม
แก้ม
เราไม่ต้องหยุดที่เลขนี้ก็ได้นะครับเป็นเลขอื่นก็ได้นะฮะ
ด้วย 20,000 บาท
อะไร เมื่อกี้พอซ้อมผมก็บอกไม่ใช่
ไบบอกแล้วไงนี่งานการกุศลเราไม่มีการขู่กรรโชกทรัพย์ใดๆทั้งสิ้น
12,000
12,000 บาทครับผมจากคุณเฟิร์นเจ้าเดิมนะครับ
คุณเฟิร์นอีกแล้วเฟิร์นจากเบื้องบนอีกแล้วนะฮะ
ใครวะใคร
โอเค
มีอีกไหมคะมีอีกไหมคะ
เอ้ยมีใครครับชี้นี่มาอะไรฮะ เปล่า
ชี้นิ้ว
ปรึกษากันอยู่ตรงเนี้ย
อันนั้นคนจีนเขาชี้ว่าทำอะไรกันอยู่นะฮะ
อ๋อเหรอโอเคครับผม
พี่ ทีมตรงนี้เขากำลังปรึกษากันอยู่เนี่ยน่ะเห็นไหมคะกำลังปรึกษากันอิ่ยู่
เร มเอากระเป๋าตังค์ออกมานับแล้วนะฮะ
ต้องให้คุณนัทเป็นคนอ้อนวอนครับ นัทครับ
ผมไม่กล้าขูดรีดเขาเยอะ ผมรู้สึกว่าเป็นหนี้เขามา9 ปีแล้วอะ
เหรอฮะ
ผมไม่รู้ว่าชาติหน้าผมต้องชดใช้อะไรเขาบ้าง
เยอะเลยเยอะ อย่ากรี๊ดครับผมประมูลต่อด้วยครับ
นี่คือชาติหน้าไปปฏิบัติเป็นขี้ข้าทุกคนเลยนะทั้งเมืองเนี่ย
ยอม 12,000 บาทครับ 12,000 บาท
14,000ค่ะ
14,000 บาทโอ้โห
อันนี้คือสุดหรือยังฮะสุดหรือยัง
ยังไม่สุด
ยังไม่
ยังไม่สุดทำไมไม่สุดมาเลย มีการต้องบิวอารมณ์กันมา
มีก๊อกสองไงมีก๊อกสอง 10,000
ยังไม่ถึงฮุกสุดท้ายอันนี้เป็นแบบฮุกแรกนะฮะ
ใช่ครับ 14,000 บาทครับครั้งที่หนึ่งครับขู่ไว้ก่อนเลย
ครั้งนี้เริ่มเงียบนะฮะเสียงจากเบื้องบนเริ่มเงียบไป
คุณเฟิร์น
เฟิร์นเริ่มไม่ส่งเสียงอะไรมาแล้วนะฮะ
เบื้องบนได้ขึ้นมอไซค์วินกลับบ้านไปแล้วเรียบร้อย ไม่ไหวแล้ว 14,000 บาทครั้งที่สองครับเฮ้ย
15,000
อะไร
ใช่ไหมคะ 15,000ถูกไหมคะ
15,000ใช่ไหมครับ 15,000 บาท เป็นไงล่ะคุณ
มันมีทั้งหน้าหนาวและหน้าร้อนเลยนะตัวเอ้ง
มาแล ว
15,000 บาทครับ
มีอีกไหมคะ
จะเข้าไปถามชื่อก็เดี๋ยวไม่ต้องมายุ่งกับฉัน
ไม่เขาไม่ประสงค์ออกนามผมไลฟ์อยู่ด้วยใน Facebook ใช่ครับเนี่ยครับ
แล้วครับฝั่งนี้ใช่ไหมครับ มี Facebook มีไลน์ส่วนตัวเลยก็ด้วย
เดี๋ยวแบบไม่ใช่ไลฟ์อยู่
ออนไลฟ์อยู่อ๋อ
ใช่เดี๋ยวว่าเดี๋ยวคนที่บ้านเขาเห็นว่าเขาแอบหนีมาอะไรเงี้ย
เอาเลยครับผม
ก็ต้องไม่ประสงค์ออกนามกันนะครับหลายคนนะฮะ
โอเคครับผมได้ครับไลฟ์อยู่โอเคครับ
กำลังหารือกันอยู่จะขึ้นเองด้วยไหมคะจาก 15,000 เป็น 16,000 17,000 อะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาไหม
ไม่เอาไปครับ
อันนี้คือหัวกันกี่คนครับเนี่ย
ไปครับ 15,000 บาทครั้งที่หนึ่งครับ
จบนะจบไหม
พี่สกรครับ 15,000 บาทครั้งที่สอง
คือผมก็เดาใจไม่ถูกว่าจะจบดีไม่จบดี
15,000 บาทครั้งที่สองครับ
ได้กอดด้วยได้หอมด้วยใช่ไหม
ขอหอมนิดเดียวขอกอดอย่างเดียวได้ไหมครับ
โอเคครับ
โอเคค่ะ
15,000 บาทครั้งที่สามครับผมจบไปครับเนี่
เย้
ยินดีด้วยค่ะ
ยโอ้โห
เชิญครับ
Ladies and gentlemen and the boy โอ้
เดี๋ยวเขาอยู่นี่
เอาละ เลย
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
นี่ครับผมนี่ครับ
ให้คุณนัทมอบเลย
อยู่ข้างๆถ่ายรูป
จะถามชื่อก็กลัวเขาไม่ตอบ น้องไม้ถามน้องไม้ถามชื่ออะไร
คุณนัทกอดหน่อยคุณนัทกอดหน่อยก่อนถ่ายรูปหน่อย
ขอบคุณผู้ร่วมหุ้นทุกคนด้วยนะฮะนี่ร่วมหุ้นกันหรือเปล่าครับ
ว่า เดี๋ยว ติด
คนเดียวอ๋อโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
คนเดียวใช่ไหมครับ คนดีครับ
ขอบคุณมากนะคะอนุโมทนาบุญด้วยค่ะ
เดี๋ยวทางทีมงานช่วยถามชื่อนะครับผมจะได้เอามาพูดข้างนอกด้วย ชื่ออะไร
อีกทีนะบางทีเขาก็ไม่ประสงค์ออกนาม
เขาไม่ประสงค์ออกนามเลยคนรวยมักจะไม่ประสงค์ออกนามนะครับทุกวันนี้ผมยังไม่รู้ว่าตัวเองชื่ออะไรเลยครับผม รวยมาก
ขอบคุณคุณนัทมากค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ สุดยอดนะเห็นไหม
สุดยอดยอม
เห็นไหมแฟนคลับ